นวลจันทร์พรานสาวหัวใจทรนง ประพันธ์โดย รอรติการ บทที่ 3 ตอนนี้ทางช่องบุษบาเปิด member ให้ผู้ที่สนใจได้สมัครเป็นสมาชิกกันนะคะ อย่าลืมติดตามรายละเอียดและสมัครกันเข้ามานะคะ ทั้งหมดถูกควบคุมตัวเข้าไปยังดินแดนลึกลับ นวลจันทร์กับนานเป็งเก็บรายละเอียดของเส้นทางจนกระทั่งมาถึงต้นประดู่คู่ ก่อนที่จะพาเดินวนไปกลับ บังเกิดหมอกหนาขึ้นมา เมื่อผ่านหมอกหนาเข้ามา ก็ปรากฏเมืองแก่สายตาทุกคน ปราสาทหินตั้งตระหง่าน ยังไม่น่าจะเป็นไปได้ มีกำแพงหินล้อมรอบเมืองเอาไว้ ตามมาสิ จะมาตะลึงอะไรเล่า พวกเจ้านำพวกมันไปขังรวมไว้กับพวกของพวกมัน ว่าแล้วก็เดินแยกไป นี่แหละเป็นการง่ายที่เราจะพบกับทุกคน แต่ว่าเราต้องถูกจับขังนะพราน จ่าถมโอดครวญ
เอาเถอะน่าจ่าอย่าเพิ่งพูดอะไรเลย เอาเป็นว่ามันอยู่ในแผนก็แล้วกัน
เหล่าผู้ติดตามของหญิงคนนั้นที่ดูแล้วถ้าจะเป็นคนใหญ่คนโตแห่งเมืองนี้ นี่พวกเจ้า ข้าถามหน่อยเถอะ หญิงคนนั้นน่ะ ที่จับพวกข้ามานั่นน่ะเป็นใครกันหรือ บังอาจนั่นคือเจ้าหญิงอัญญาธิดาของเจ้านางไลลาเลยนะ อ๋อ ที่แท้เป็นเจ้าหญิงนี่เอง ถึงได้งดงามนัก นวลจันทร์กล่าว ถ้าเธอคนนั้นเป็นเจ้าหญิง พวกนี้คงต้องเป็นทหารสินะ แล้วจะก้อล่ะ เป็นใคร มีความเกี่ยวข้องอะไรกับที่นี่ ถ้าหากว่าที่นี่เป็นเมืองที่มีแต่สตรี แล้วประชากรของที่นี่กำเนิดมาจากสิ่งใด แต่แล้วพรานสาวก็ต้องหยุดความคิดทั้งหมดเอาไว้ก่อน เมื่อเดินลงบันไดหินใหญ่มาถึงยังห้องขังด้านล่าง ที่นั่นดูกว้างขวาง แต่แล้วก็ทำเอาทั้งหมดต้องประหลาดใจ เมื่อเห็นคนที่ถูกขังแยกจากคนอื่นนั้น ก็คือจกอ เขาถูกพันธนาการทั้งแขนขาต่างจากชาวคณะทั้งห้า แต่ก็ใช่ว่าจะมีความเป็นปกติ
ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วยเถิด
เสียงอันแหบพร่าของบุรุษที่ซูบผอมสี่คนนั้นเอ่ยขึ้นมา เมื่อทุกคนเข้าไปยังด้านในนั้นแล้ว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณกันเนี่ย ทำไมถึงได้ซูบผอมเหมือนกับซากศพแบบนี้ล่ะ
สองจ่าถามขึ้น
คุณคือเสี่ยสุภาพกับบุตรชายใช่ไหม และคุณทั้งสองคือด็อกเตอร์คลาวกับมาดามเจเน็ตใช่หรือไม่
ประโยคหลังปลัดเทพหันไปถามคนทั้งสองด้วยภาษาของพวกเขา ทั้งคู่พยักหน้ารับทั้งน้ำตา ก่อนที่จะสนทนาและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง โดยที่มีสองพ่อลูกนั้นคอยเสริมบ้าง
หมายความว่าพวกคุณถูกขืนใจโดยที่ต้องมีสัมพันธ์กับสตรีของที่นี่วันละหลายสิบคนจนไม่ได้พัก แล้วพวกคุณทำได้ยังไงกันล่ะครับเนี่ย
ถ้าพวกเราไม่ไหว มันก็จะเอายามากรอกปากเราทำให้เราเกิดกำหนัด ถึงแม้ว่ากำลังกายจะไม่มีกำลังใจจะถดถอย แต่ก็ไม่สามารถจะต้านฤทธิ์ยาที่พวกมันบังคับให้กินได้
แล้วคนนั้นล่ะ เขาเป็นใคร ทำไมถึงถูกจับมัดตรึงแบบนั้น ยังไม่พอ ยังมีเลือดไหลโทรมกายอีกนะ
มันชื่อจกอ เจ้านางไลลาพอใจในตัวมัน จะให้มันเป็นเจ้าหลวงเคียงบัลลังก์แต่มันไม่ยินยอม เพราะมีลูกเมียอยู่แล้ว เมื่อเจ้านางฆ่าลูกเมียมัน และบีบบังคับมัน มันก็ยังคงไม่ยอม จนกระทั่งเจ้านางไลลา ให้นางแม่มดทำของใส่มัน ด้วยการใส่ตัวหนอนพิษเข้าไป แล้วทุกครั้งที่นางแม่เฒ่าร่ายอาคม มันก็จะกัดไปทั่วทั้งร่างกายของจกอ จนเลือดไหลโซม จนมันสลบไป แล้วพวกหนอนนั่นก็จะหยุด เมื่อนางหมออาคมนั้นร่ายอาคมก็จะกัดอีก เมื่อมันหมดสติไปแล้ว นางหมอผีเฒ่าได้ใช้วิชาสะกดหนอนพวกนั้น มันก็จะสงบ แต่เมื่อใดที่มันถูกปลุกขึ้นมา มันก็จะถูกกัดกินภายใน จนมันทนแทบไม่ไหว จะหมดสติไปเลย คงจะเป็นไปอย่างนี้จนกว่ามันจะตาย
โอ้โห นี่มันโหดร้ายขนาดนี้เชียวหรอ ว่าแต่คุณเคยเห็นเจ้านางไลลา หน้าตาเป็นยังไง จะกอถึงไม่ยอมนาง
พวกเราเนี่ยเคยเห็น นางงดงามมาก งามจนไม่มีที่ใดเปรียบ
อ้าว แล้วทำไมจะกอถึงไม่ยินยอมล่ะ
ก็จะกอมันไม่ปรารถนา ก็ครั้งหนึ่ง พ่อมันก็ถูกเจ้านางจับตัวมาทำผัวจนตาย แต่ไม่ปรากฏทายาทจะกอมันก็เลยฝังใจ มันสาบานว่ามันจะสังหารเจ้านางให้จงได้ แล้วเรื่องอะไรมันถึงจะไปร่วมหอกับคนที่ฆ่าพ่อของมันได้ล่ะ
เรื่องนี้มันซับซ้อนนะ เอาล่ะ และอีกเรื่องหนึ่งผมจะถามพวกคุณตรงๆว่า พวกคุณมาที่นี่ก็เพื่อที่จะมาเอาเหล็กไหลใช่ไหม พวกคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า และพันไม้หายากใช่หรือเปล่า และเจ้าหน้าที่อีกสองนายที่นำพวกคุณมาหายไปไหนกันแล้วล่ะครับ
ทั้งสองตายแล้วครับ ตายแล้ว ตายยังไง ถูกฆ่าตายหรือเปล่า ทั้งคู่ไม่ได้ถูกฆ่าตาย แต่พวกมันหมดแรงตาย แล้วผมคิดว่าพวกคุณก็คงจะมีจุดจบไม่ต่างจากพวกเรา แล้วทำไมมันไม่ทำร้ายสตรีล่ะ ทำไมแหม่มเจเน็ตยังไม่เป็นอะไร ที่แหม่มยังปกติดีอยู่ ก็เพราะด็อกเตอร์ได้ขอร้องเอาไว้ โดยการที่ยินยอมทำทุกอย่างที่มันสั่งมา ที่แท้เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง ว่าแต่พวกคุณทำไมถึงโดนจับล่ะ ไอ้ที่พวกข้าโดนจับเนี่ยก็เพราะยอมให้มันจับ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาตามหาพวกคุณยังไงล่ะ ไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าจะตามได้ทันไหม หมายความว่าพวกคุณตามมาช่วยพวกผม แล้วทีนี้อยู่ในคุกแบบนี้จะออกไปได้ยังไงกันเล่า
ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ มันไม่ใช่เรื่องยากเรื่องการออกไปนะ ว่าแต่พวกคุณกินยานี้ก่อนเถอะนะ จะได้มีพละกำลัง แล้วพวกคุณจะต้องไปทำหน้าที่อีกเมื่อไหร่
ทันทีที่ฟ้ามืด ถ้าอย่างนั้นกินยาซะ อาจจะทำให้พวกคุณพอมีกำลังที่จะหนีออกจากที่นี่ได้
นานเป่งพูดพร้อมกับส่งยาลูกกรเม็ดขนาดเท่านิ้วก้อย ให้คนละ2 เม็ด เมื่อทั้งหมดกินแล้วกลับรู้สึกว่ามีพละกำลังขึ้นมาจริงๆ ทีนี้พวกคุณคิดว่าเขาจะไหวไหม ที่ถามนี้หมายถึงจกรนั่นเอง
ไหวแน่
บัวแก้ว เอ็งเข้าไปประทับร่างของจกรแล้วพาเขาหนีไปพร้อมๆกันนะ ถ้าอย่างนั้นพร้อม เราต้องพาเขาออกไปจากที่นี่ก่อน แล้วจะจัดการยังไงต่อไป ก็ค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกันนะ บัวแก้วพุ่งเข้าไปสิงร่างของจกรก่อนที่จะเต้นแรงเต้นกาด้วยความดีใจ หนานเป่งสะเดาะสลัดออก เนินจันรีบไปสะเดาะกุญแจออกให้กับบัวแก้ว ทุกคนเดี๋ยวค่อยตามข้ามานะ ขอข้าไปจัดการกับพวกยามนั้นก่อนก็แล้วกันนะ ว่าแล้วเธอก็ล้วงเอาหวายที่มีลักษณะเป็นท่อนมาทัดที่หูข้างขวา ก่อนที่จะบริกรรมคาถา แล้วร่างของเธอก็ค่อยๆจางหายไปในที่สุด
โอ้โห น่าอัศจรรย์จังเลยนะครับ คุณนวลจันทร์หายตัวได้ด้วย
ปลัดเทพกับสองจาแล้วชาวคณะที่มาก่อนก็อดที่จะทึ่งและชื่นชมไม่ได้ ไม่เว้นแม้แต่พรานบุญคำ พรานสาวบริกรรมคาถาณจังงัง แล้วก็เป่าไปที่หน้าของแต่ละคน พวกทหารยามหญิงที่เฝ้าอยู่ตามจุดต่างๆ ไปจนถึงประตูใหญ่ที่จะออกจากกำแพงเมือง ก่อนที่จะวิ่งกลับมาหาทุกคน เอาละเงียบที่สุด พยายามอย่าให้เกิดเสียงแม้แต่น้อย เรารีบเดินตามมานะ เธอเอาหวายออกจากหู แล้วร่างของนวลจันทร์ก็ปรากฏ ปลัดเทพประคองร่างของด็อกเตอร์คราว จ่าถมประคองเสี่ยสุภาพ จ่าแมนประคองเสี่ยสวิทหนานเป่งประคองพรานบุญคำ มาดามเจนเน็ตนั้น นวลจันทร์จับมือของเธอเดิน บัวแก้วดูแลร่างของจกอ ทุกคนวิ่งไปอย่างเร่งรีบ ในที่สุดก็ออกจากกำแพงเมืองได้สำเร็จ ทุกคนยังไปต่อไหวไหม เราต้องไปให้ไกลจากเมืองของพวกมันก่อนนะ
ไม่ไหวก็ต้องไหวครับพราน เรารีบไปกันเถอะครับ
เสียสุภาพว่าเมื่อเดินกันมาจากเมืองได้สักพักก็ถึงต้นตะเคียนคู่ นวลจันทร์จึงพาทุกคนเดินวนขวาแล้วกลับมาวนซ้ายอีกครั้งตามที่จำธิดาอัญญาทำในที่สุดพวกเขาก็เดินออกจากมายานครได้สำเร็จ พยายามเดินไปให้ไกลที่สุด แต่ทว่าทั้งสี่คนนั้นค่อนข้างจะเหนื่อยล้าหมดพลัง เอาล่ะ เรามาไกลมากแล้ว นั่งพักกันใต้ต้นไม้ใหญ่นั้นก่อนจะดีกว่า เผื่อกันพวกมันจะติดตามมา ทุกคนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ให้หมด ส่วนฉันจะช่วยจะกอก่อน อย่างน้อยต้องเอาหนอนพิษออกจากตัวของเขาให้ได้ ทุกคนขึ้นไปยังบนต้นไม้หมดแล้ว ด้านล่างก็เหลือหนานเป็งกับนวลจันทร์ หนานเป็งบริกรรมคาถาเดินรอบๆต้นไม้ทั้งสองต้นที่ชาวคณะเกือบ10ชีวิตได้หลบอยู่บนนั้นเพื่อกำบังจากการมองเห็น
ทุกคนอยู่บนนั้นคอยดูด้วย ถ้าเห็นพวกมันมาแล้วแล้วก็ห้ามส่งเสียงนะครับ ตอนนี้ผมบังตาพวกมันเอาไว้ ไม่มีอะไรจะมองเห็นพวกคุณได้ เพราะฉะนั้นอย่าส่งเสียงดังเป็นอันขาด
สองน้าหลานให้บัวแก้วถอนออกจากร่างของจกอ ทันทีที่เขารับรู้ว่าได้ออกมาจากที่คุมขังแล้ว แต่แค่เพียงแวบเดียว แววตาของเขาก็เศร้าหม่นลง เพราะเขารู้ดีว่าอีกไม่กี่วินาทีต่อมา เขาจะต้องกลับไปอีก ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน เขาก็จะได้รับความทุกข์ทรมาน จนทนไม่ไหว แล้วก็กลับไปในที่สุด ไม่ต้องห่วงนะ ข้ากับน้าจะจัดการเรื่องนี้เอง นั้นหนานเป็งมัดจะก่อเอาไว้ หนานเป็งเอาเชือกเส้นไม่ใหญ่นักออกมาจากย่าม แล้วมัดร่างของจะกอ แก้เอาผ้าโพกศีรษะของมันออกมา ให้มันกัดเอาไว้
เอ็งต้องทนเจ็บหน่อยนะ และก็จะเจ็บเพียงครั้งเดียว และจะไม่เจ็บอีกต่อไป
จะก่อพยักหน้า นวลจันทร์ก็เริ่มบริกรรมคาถาปลุกหนอนพิษทันที ทันใดนั้นก็ได้มีอะไรบางอย่างปูดขึ้นตามผิวหนัง แล้วมันก็เริ่มเคลื่อนไหว นานเป็งได้เตรียมกระบอกไม้และไม้สำหรับคีบตัวหนอนออก ทันใดนั้นพวกมันก็กัดผิวหนังเวอะหวะ แล้วมันก็โผล่หัวออกมาจากบาดแผล เวลานี้ นานเป็งต้องรีบจัดการนำมันออกมาให้เร็วที่สุด เพียงชั่วครู่หนอนพิษตัวสีดำอวบอ้วนทั้ง7ตัวก็จะอยู่ในกระบอกไม้ไผ่
เราจะจัดการยังไงกับมันดีวะนางนวล
ใช้ไฟจากกสิณนะนานเผามัน หากใช้ไฟธรรมดาธรรมดาเกรงว่าจะเอามันไม่อยู่นะ นานเป็งเดินไกลออกไปเพียงเล็กน้อย แล้วจัดการกับหนอนพิษด้วยไฟทันที เอาล่ะข้าเอาหนอนออกให้เองหมดแล้วทีนี้ข้าจะใส่ยาให้กับเองคิดว่าเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้น
คุณนวลด็อกเตอร์เขาเป็นหมอเขาบอกว่าเขามียาล้างแผลอยู่ในเป้จะให้เขาลงไปจัดการแผลให้ไหม
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยค่ะเธอพูดค่ะกับเขาด้วยความรู้สึกเขินอายเพราะปกติแล้วน้อยมากที่คนอย่างนวลจันทร์จะพูดมีหางเสียงค้าค้าเอ็งเอ็งจนเป็นนิสัยคนบ้านนอกคอกนาก็พูดจากันห้าวๆตรงๆแบบจริงใจด็อกเตอร์คลาวไต่ลงมาจากต้นไม้พร้อมกับมาดามเจเน็ตเมื่อมาถึงเขาก็เอาน้ำยาล้างแผลและยาบางอย่างทาที่แผลให้ปลัดเทพแปลให้ฟังว่ามันเป็นยาฆ่าเชื้อและเขาบอกว่าต้องฉีดยาแก้การอักเสบติดเชื้อด้วยอีกหนึ่งเข็มเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพลันเสียงอึกทึกครึกโครมก็ดังมาพร้อมกับเสียงสวดที่ทำให้จักรคลุ้มคลั่งทุกคนมองไปยังเขาเป็นตาเดียว ดูว่าจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นบ้างแต่มันกลับไม่ส่งผล
เจ้านางน้อยอัญญากลับไปเสียเถิดทางนี้ให้ข้ากับทหารจัดการจะดีกว่า
ไม่ข้าจะตามพวกมันกลับมาให้จงได้เพราะนั่นคือความหวังของท่านแม่ไปพวกเจ้าตามข้ามา อัญญาหันไปบอกกับทหารพวกนั้นก่อนที่จะวิ่งไปคนละทางแต่นางหมอผีเฒ่ายังคงเดินวนไปวนมาและร่อนจมูกไปในอากาศ
ข้าได้กลิ่นลมหายใจของพวกมัน มันจะต้องอยู่แถวนี้
มันหัวเราะร่าพร้อมกับบริกรรมคาถาแต่ช้ากว่านวลจันทร์เธอส่งกระสุนจากลูกซองเลมินตันออกไปสองนัดซ้อน ร่างนั้นผงกกระเด็นไปตามแรงประทะร่างมันกระเด็นไปหลายวากระสุนอาคมเจาะเข้าที่ช่องท้องของมันของเหลวสีแดงไหลออกมาจากหน้าท้องของมันจนชุ่มโชก
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
มันยกไม้เท้าขึ้นกำลังจะบิดกายหนีไปราวกับนัดกันกระสุนปืนจากผู้ติดตามที่ผ่านการปลุกเสกแล้วถูกส่งออกไปพร้อมๆกัน ร่างนั้นกระเด็นไปไม้เท้ากระเด็นออกจากมือไป ร่างกายนั้นถูกยิงจนรูพรุน ดวงวิญญาณของมันออกจากร่างไปทันทีและมันคงไปหาร่างใหม่ไม่ผิดแน่เรารีบไปจากที่นี่กันเถอะเดี๋ยวพวกธิดาอัญญาจะมาอีกดูแลคู่ของตัวเองให้ดีด้วยนะรีบไปข้าจะดูแลข้างหลังให้เองนานๆและไม่ต้องให้พูดอะไรกันมากทั้งหมดรีบเดินทางไปทันทีทางด้านอัญญาได้ยินเสียงดังกึกก้องกัมปนาทก็หยุดอย่างสงสัยพวกเจ้าได้ยินเสียงนั่นหรือไม่เสียงของอาวุธทรงพลังของพวกนั้นไม่แน่ว่าแม่หมอเฒ่ากำลังต่อสู้กับพวกมันอยู่
แต่มันเงียบไปแล้วแม่หมอเฒ่าอาจจะพลาดพลังไปแล้วก็ได้นะเจ้าหญิง
เจ้าพูดอะไร เจ้าก็รู้ดีนี่ว่าแม่เฒ่าของเราน่ะเก่งกาจขนาดไหน พวกคนโลภมากนั้นน่ะไม่มีทางจะทำอะไรได้แน่ๆ ใช้เวลาไม่น้อยที่จะกลับมาถึงยังจุดที่แม่เฒ่าอยู่ นั่นมันร่างของแม่เฒ่านี่นา แม่เฒ่า แม่เฒ่า โธ่ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยจริงๆ ทันใดนั้นก็ได้มีจงอางใหญ่เลื้อยปราดปราดเข้ามา อัญญาและทหารต่างก็เล็งคันศรไปยังเจ้าอสรพิษใหญ่นั้นทันที
อย่านะเจ้าหญิงข้าเอง
อัญญาหันมองซ้ายขวาก็ไม่พบเจ้าของเสียงที่เธอคุ้นเคยดี
ข้าอยู่ในร่างงูนี้ หนังพวกที่เจ้าหญิงจับมาจากป่านอกมันทำร้ายข้าพวกมันฆ่าข้าข้าจะตามไปจัดการกับมันเององค์หญิงจงกลับไปเสียพวกเองนำร่างของข้ากลับไปด้วยถึงแม้ว่าข้าจะใช้มันไม่ได้อีกแต่ข้าก็ทำใจไม่ได้ที่จะให้สัตว์มันมากัดแทะกิน
อัญญากับทหารรีบนำร่างของนางกลับมา ส่วนอสรพิษบัดนี้มันเลื้อยตามผู้คนไปและรอจังหวะที่จะจัดการกับพวกเขาเพื่อล้างแค้น เอาล่ะพวกเรา เรามาไกลมากแล้ว พักกันก่อนเถอะนะ พวกมันคงไม่ตามมาแล้วล่ะ หรือถ้าตามมาเราก็จัดการกับมัน เพราะตอนนี้ทุกคนก็เหนื่อยมากแล้ว ทั้งหมดจึงได้นั่งพักกัน โดยที่ให้หนานเป็งเฝ้าอยู่ เกิดกับพวกเราตามมา เราจะไปหาไม้ฟืนกันนะ เราจะให้เกิดเอากลับมา ส่วนข้าจะเลยไปหาอาหารให้ เมื่อทั้งห้าคนเดินออกไป ปลัดเทพกับสองจ่าก็วิ่งตามไปด้วย
รอด้วย รอด้วยครับ
อ้าว พวกคุณจะตามกันมาทำไม ที่ฉันบอกว่าพวกเรา มันหมายถึงคนของฉันทั้งสี่คนเท่านั้น
แต่พวกเรามาด้วยกันก็ต้องช่วยกันคนละไม้ละมือสิครับ จะมาเกี่ยงว่าเป็นลูกจ้างนายจ้างกันทำไม รีบนำไปสิคุณ
สิ่งที่เขาพูดฟังดูจะมีน้ำใจ แต่ก็เอาเถอะ ชักช้าก็เสียเวลาเปล่า เกิดฝากทางนี้ด้วยนะ ว่าแล้วนวลจันทร์ก็แยกตัวไป เพราะเธอจะไปหาเสบียงค่ำนี้ คุณประหลัดจะตามฉันมาทำไม ฉันจะไปหากับข้าว
ผมก็จะไปด้วย เพื่อจะช่วยแบกช่วยหามอะไรให้ได้บ้างไง นำไปเลยสิครับ
พรานสาวไม่ได้พูดอะไรอีก เดินนำเขาไปก่อนที่จะหยุดทำเอาคนที่กำลังก้าวตามมาติดๆหยุดไม่ทันปะทะเข้ากับร่างบางจนเจ้าของร่างแทบหน้าขมำด้วยสัญชาตญาณเขารวบเอวเธอเอาไว้ก่อนที่ร่างเล็กด้านหน้าจะร่วงลงไป นี่คุณประหลัด คุณทำอะไรเนี่ย ปล่อยฉันนะ ทันทีที่นึกได้ว่ากำลังกอดสาวอยู่ด้วยความไม่ตั้งใจ ชายหนุ่มรีบหดมือกลับทันที ร่างสาวได้ร่วงไปกับพื้นสมใจ เพราะเธอขืนตัวออกมาเต็มที่จึงตั้งหลักไม่ทัน โอ้ยคุณแกล้งฉันปล่อยมาได้ เจ็บนะโว้ย คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บมากไหม ผมขอโทษ พอดีคุณบอกให้ผมปล่อย ผมตกใจก็เลยรีบปล่อยอ่ะ ผมก็กลัวคุณจะสอยเอา ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันเอาคืนนายแน่ ฝ่ายอสรพิษที่รอจังหวะ บัดนี้มันแล่นปราดปราดเข้ามา ตัวมันใหญ่เท่าน่อง แหวกหญ้าจนลูบเป็นทาง นวลจันทร์ระวัง มันจวนตัวเกินกว่าที่เธอจะทำอะไรได้ เธอจึงจ้องต่อไปด้วยพลังจิตอันแข็งกล้า บังเกิดเป็นมนตรา รัศมีสีอำไพเลื่อมพรายรุ้งขึ้นมา เป็นเกราะคุ้มภัย มือซ้ายจับแร่กายสิทธิ์ที่แขวนไว้ที่คอ แล้วอธิษฐาน เจ้างูใหญ่โฉบฉกลงมา บังเกิดเสียงดังสะท้อนสะท้าน ปานว่าแผ่นดินจะถล่ม พรานสาวลุกขึ้น สายตายังคงจ้องมันไม่กระพริบ เธอรู้ว่าอสรพิษร้ายร่างใหญ่ที่อยู่ตรงหน้า นั่นก็คือกายใหม่ของมันนั่นเอง ด้านอสรพิษกวาดหางเข้ามา หมายจะจัดการกับนวลจันทร์ เพียงแค่ปะทะกับรัศมีสีรุ้งนั้น มันก็กรีดร้องออกมาด้วยเสียงแม่เฒ่า คุณประหลัดหลบไปที่หลังต้นไม้เร็ว ไม่มีเวลาจะอธิบาย ร่างของพรานสาว บัดนี้ได้กลายเป็นงูใหญ่สีขาวเลื่อมพรายรุ้ง ที่หัวมีรูปลักษณะเหมือนกริช ส่งเสียงร้องคำรามลั่นฟ้ามืดครึ้ม ท่ามกลางสายฝนและฟ้าแลบ รัศมีสีรุ้งที่อยู่รอบๆกายเธอ ทำให้เห็นร่างงูใหญ่นั้นได้อย่างชัดเจน ร่างจำแลงเป็นพญานาคีสาวของนวลจันทร์ ฉกเข้าที่กลางลำตัวของแม่หมอเฒ่าในร่างจงอาง ก่อนที่จะงับร่างของมันขึ้นมา แล้วเปล่งรัศมีเพลิงอันร้อนแรง เผาวิญญาณของมันจนมอดไหม้ แต่ปลัดเทพตกใจกับสิ่งที่เห็นจนเป็นลมสิ้นสติไป นายประหลัด ฟื้นสิ ฟื้น ไม่นานปลัดเทพก็ลืมตาขึ้น อย่าเข้ามา ผมกลัวแล้ว ผมกลัวแล้ว โธ่นายประหลัด จะกลัวฉันทำไม นี่ฉันเอง นวลจันทร์ยังไงเล่า ไม่ใช่ คุณไม่ใช่คน ผมเห็นคุณเป็นงู เป็นงูใหญ่ เป็นพญานาค เอาล่ะ เอาล่ะ คุณประหลัด ตั้งสตินะ แล้วฟัง ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย มันคือวิชาจำแลงกาย ฉันกับน้าหนานน่ะ จะแปลงกายไปตามสถานการณ์ หากว่าตอนนั้นสู้กับอะไร เราก็จะแปลงกายเป็นสัตว์จำพวกเดียวกับมัน อย่างเป็นเสือ ฉันก็ต้องเป็นเสือไฟ ที่มีความเข้มขลังในตัว แล้วเสือทุกเสือจะสู้เสือไฟเขี้ยวดาบไม่ได้ หรือแม้แต่จะเป็นคุณก็ยังได้เลย ว่าแล้วร่างงามก็แปลเปลี่ยนไปเป็นปลัดหนุ่มทำเอาเขาตกตะลึง เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงนี่ นั่นมันผมนี่นา อ้าว ก็ฉันบอกคุณแล้วไงว่าฉันน่ะเป็นอะไรก็ได้ทุกอย่างที่อยากจะเป็น แต่พวกเราจะไม่ค่อยใช้วิชานี้กันหรอกนะ ถ้าไม่จำเป็นน่ะเพราะพ่อห้ามเอาไว้ เอาละนะ ข้าจะจัดการกับอาหารเย็นก่อน อาหารเย็นที่ไหนกัน คุณพูดอะไรพิลึกอีกแล้ว อย่าบอกนะว่าคุณจะกินผมน่ะ เฮ้ย ปอดแหกชะมัด ข้าแต่เจ้าป่า ข้าน้อยนวลจันทร์ต้องการอาหารสำหรับแบ่งปันชาวคณะ ขอท่านโปรดมอบสัตว์ที่สิ้นอายุไข หรือที่กำลังใกล้จะสิ้น เพื่อเป็นซากให้ผู้ข้าด้วยเถิด ขอบุญจากการสละซากนั้น จงส่งผลให้เจ้าของร่างไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีขึ้นด้วยเถิด
<laughs> ได้สิ เอ็งมีสัจจะยิ่ง ข้าขอมอบกวางให้กับเอ็งก็แล้วกันนะ
ขอบคุณท่านเจ้าป่า นวลจันทร์เธอคุยกับใคร อย่าเพิ่งถาม ข้ากำลังจะจัดการกับอาหารเย็น สิ้นเสียงของพรานสาว เจ้ากวางหนุ่มตัวกำลังเหมาะ ไม่ใหญ่เกิน แต่ก็ไม่เล็ก พรานสาววาดปากกระบอกปืนขึ้น ขอให้เอ็งไปสู่ภพภูมิที่ดีเถิดนะ ข้าขออโหสิกรรม ร่างกวางที่สิ้นอายุขัยแล้วล้มลง เจ้าบัวแก้ว เอ็งไปบอกพ่อลุงให้เกิดนะพาคนมันมาเอาซากกวางไปด้วย ได้เลยจ้ะแม่นวลจันทร์ ว่าแล้วบัวแก้วก็ว้าไปหาพรานนานเป่งทันที พ่อลุงพ่อลุงพ่อลุงนาน แม่นวลบอกว่าให้เกิดกับคนงานไปเอากวางตัวใหญ่ด้วย แม่นวลยิงตายแล้ว
เออ ได้สิวะ เฮ้ย เอ็งสี่คนน่ะ เดินตรงไปนี่แหละ ตามทางที่พรานนวลเข้าไปน่ะ ไปเอาซากกวางมาด้วย
ว่าแล้วทั้งสี่ก็เดินไปตามทางที่นวลจันทร์ไป ไม่นานนักก็ถึง
โอ้โห พรานตัวใหญ่เชียว
ท่านเจ้าป่าให้มาน่ะ เอาไปเถอะ เดี๋ยวจะมืดค่ำกันเสียก่อน เธอบอกกับคนงานของเธอ เพียงไม่นานนัก การชำแหละกวางก็เป็นไปอย่างเรียบร้อย มื้อนั้นได้กินเนื้อกวางย่างอย่างอร็ดอร่อย แล้วชาวคณะที่มาก่อน เหลือรอดชีวิตกลับมา5 คน เมื่อได้กินอาหารที่มีรสชาติ และโปรตีนล้วนในวันนี้ มันช่วยฟื้นฟูร่างกายของเขาเป็นอย่างดี
พวกเราขอขอบคุณปลัดและเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะครับ รวมถึงพรานฝีมือดีทั้งสองคนด้วย ที่มาช่วยพวกผมเอาไว้
เสี่ยสุภาพว่า
ถ้าหากไม่มีพวกคุณ พวกผมคงไม่รอดแน่ พวกคุณเก่งมากๆ คุณปลัดถ้ากลับไปเนี่ย จับผมได้เลยนะครับ พวกผมไม่ได้เป็นหน่วยพิทักษ์พันธุ์ไม้หายากอย่างที่บอกเอาไว้ พวกผมเป็นพ่อค้านายทุนที่เข้ามาหาเหล็กไหลกัน อย่างที่เจ้านางว่านั่นแหละครับ ถ้าจะติดคุกก็ถือว่าดีกว่าตายมากนัก ผมรับผิดครับ ใช่ ไอกับมาดามก็รับผิดด้วย เพราะเป็นนายทุนให้กับการสนับสนุนในครั้งนี้ทั้งหมด ให้การสนับสนุนคำพูดของเสี่ยสุภาพ และจะยอมรับผิดครับ พวกคุณก็ยังไม่ได้ทำความเสียหายให้กับบ้านเมืองกับประเทศนี้ ผมจะไม่แจ้งทางผู้ใหญ่ก็แล้วกัน แล้วต่อไปขอให้พวกคุณกลับตัวเป็นคนดี อย่าทำอะไรแบบนี้อีก ของที่ไม่ใช่ของเรา มันก็ไม่ใช่ อะไรที่มันใช่ อยู่ดีๆ มันก็จะได้มาเอง คุณเชื่อผมเถอะ ขอบคุณครับที่เตือนสติ พราน ข้าขอขอบคุณที่พรานช่วยชีวิตข้า ทำให้ข้ารอดชีวิตกลับมาได้อีกครั้ง ต่อไปนี้ข้าจะเลิกเจ้าคิดเจ้าแค้น และจะกลับเข้าหมู่บ้าน หากนายได้ผ่านไปทางเข้าโป่งช้าง ก็แวะไปหาข้าได้ ข้าคงต้องแยกตัวไปก่อน
จะก่อคุกเข่าลงกับพื้นและคำนับอย่างสูงสุขก่อนที่จะเดินจากไป พอวันรุ่งขึ้นทั้งหมดก็เดินทางออกจากป่าและนำทั้งหมดที่หายไปกลับไปรายงานตัว ทั้งหมดให้การว่าถูกน้ำป่าพัดไปและหลงป่าจนกระทั่งมาเจอกับชาวคณะที่ไปค้นหา โดยที่ไม่เจอเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทั้งสองที่หายไปจากสภาพที่ผอมโซนั้นสนับสนุนคำกล่าวอ้างจึงไม่มีใครสงสัย